หน้าที่เวลานี้เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะพร้อมเพรียงแสดงพลังออกมาว่าเราต่อต้านเขมรที่มาทำร้ายของเราครับและเอาเราไม่เอารัฐบาลแพทองธารชินวัตรไอ้คุณลุงสวัสดีครับมาจากไหนครับคุณลุง
กรุงเทพจ้ะกรุงเทพจ้ะอยู่กรุงเทพ
โอ้โหมาตั้งแต่กี่โมงครับคุณลุง
เอ่อมาสักเที่ยงเที่ยงมาออกไปจากบ้านเที่ยงประมาณ
ออกมาทำไมคุณลุงออกมาทำไม
ออกมาเพราะว่ามาประชุมกันแล้วก็เพื่อชาติอ่ะเพราะว่า
ฮะ
ควรจะต้องแสดงออกเพื่อชาติต้องมา
ออกมาทำไมครับคุณพี่
ไล่รัฐบาล
โอ้โหชัดๆเลยแพทองธารชินวัตรมันต้องออกไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ขายชาติครับ
อ่านี่ฮะตั้งแต่คลิปเสียงของอังเคิลมาจนถึงณเวลานี้เนี่ยเราสูญเสียทหารหาญไปกี่คนแล้วเราสูญเสียพี่น้องประชาชนที่ชายแดนไปกี่คนแล้วถึงเวลาต้องออกมากันแล้วครับพี่น้องประชาชนครับมารวมพลังกันนะฮะณพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิการสูญเสียเราเยอะเกินไปแล้วในรัฐบาลชุดนี้แพทองธารชินวัตรต้องออกไปณเวลานี้เดี๋ยวนี้นะครับนี่คือการแสดงออกทางการเมืองของคนไทยผู้รักชาติไม่ใช่เป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการแผ่นดินนะครับและรัฐบาลทำงานผิดพลาดรัฐบาลทำให้เกิดการสูญเสียประชาชนคนไทยต้องออกมาแสดงออกครับแล้วก็เรียกร้องให้กับคนที่ยังอยู่บ้านและลังเลใจเติมเข้ามาครับมาแสดงออกถึงกำลังใจที่เราจะส่งให้พี่น้องทหารหาญและความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจของพี่น้องทหารหาญครับที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคต